โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ ไม่มีอะไรมาก เนื่องจากเมื่อตอนเที่ยงนะฮะ ผมไปฟาร์มมอน แถวโลโคนะฮะ ไอตัว เอ็น ที นะ เอ็น ที อ่ะ ไปฟาร์มหาผ้าเศษผ้ามาทำมา craft อัพผลิตนะฮะ ปรากฏว่าได้เคียวสองรูมาเว้ย ผมเลยถือโอกาสนะฮะ จะมาตีบวกเก้าซะหน่อย เราจะมาโชว์ว่าไอ้สองโลเนี่ยมันจะบวกยากสักแค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวหาก่อน อยู่ไหนวะ นี่นะเคียวสองโล drop ได้มานะ แบบฟุกๆเลย นี่นะ สองโลนะ เป็นครั้งแรกที่เคย drop ได้ของสองโลนะฮะ เคียวนะ เห็นว่ามีการอัพได้นะ เดี๋ยวค่อยอัพที่หลัง ขอไปตีบวกก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปตีบวกกันเลย สองโล สองโล แอบดีใจนิดนะ ไม่เคย drop ได้สักที ของก็เหมือนเดิมอะ ของที่ต้องมี อ้าว หาย เดี๋ยวขอเตรียมของก่อน วันนี้ limit ผมให้โอริกองหนึ่งอะ ถ้าไม่ติดก็เลิก นี่โลคันนี้มา ก็เหมือนคลิปที่แล้วนะว่าการตีบวกต้องทำยังไงเนาะ ผมก็สอนไปหมดละ ของเต็มแป๊บนึง โอเค เคลียร์ของก่อน โอริหนึ่งกองก็พอ ถ้าไม่ติดเราก็เลิกนะ ไม่ต้องไปบวก ไม่ต้องไปฝืนบวกนะ ไป มันเริ่มกันเลย เมืองนี้เป็นเมืองประจำนะที่ผมมาตีบวกเก้านะฮะ คือติดบ่อยมาก ช่างตีเหล็ก โอเค เราจะมาเริ่มตีบวกกันเลย ใส่เคียวเรียบร้อยนะ อ๋อ ไอ้นี่ ลืมบอกของอีเวนต์นะ ตะกี้เลย ผมไป drop มา ไม่ใช่ไป drop หรอก ไปทำ quest ผ่านมาทีเดียวได้เลยนะ ไอเนี้ย นี่ปีก เท่ดีนะ อันนี้ออก นี่อันนี้ ก็เหมือนกาชาเลยอะ ใส่แทนกาชาได้เลย แจ่มอยู่ โอเค หมดของนิดหน่อยนะ ใส่หูต่อ โอเคปะ เราบวกเก้ากัน การไม่เสียเวลา เหมือนเดิมอะ ขี้เกียจตีบวกไล่บวกเจ็ดใหม่ เอาฮิโรคาเนะบวกไปเลย บวกเจ็ดนะ เราจะมาทดสอบกันว่าบวกเก้าของสองโลเนี่ยจะยากขนาดไหนนะฮะ นี่เป็นการตีบวกของสองโลครั้งที่สองนะ ไป ปึ้ง โห แหงน่าเกลียดมากนะ โอริบวกหก ดูสูตรเรานะมันจะได้ผลหรือเปล่า ใช้กับของสองโล อืมตีไม่ขึ้นเลยฮะ เป็นไปไม่ได้ จะยากแบบนี้ไม่ได้นะ สูตรเรามันขังอยู่แล้วเว้ย ไป เชี่ย โอ้โห สมชื่อของสองโลจริงๆไม่ไหวแบบนี้ต้องดันบวกเจ็ดเลยฮะ ไหนมันจะยากจริงเหรอ โอ้ย น่าเกลียดมากบอกตรง <laughs> แหกน่าเกลียดมาก นี่คือนะนี่คืออิทธิพลของสองโลนะฮะ มาใช้ราคานี้ไปกี่เม็ดแล้ววะเนี่ย ปกติไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้นะ อือไม่ติดจริงๆนะฮะ บวกแปดนี่ไม่ขึ้นเลย อ่ะบวกเจ็ดมาละ มาดูกัน มาบวกแปดละ บวกเก้าไหม ไม่ติดนะฮะ โอเคตันใหม่ อือหือลดแบบน่าเกลียดมาก ของสองโลนะสองโลเข้าใจต้องเข้าใจ feel นะมันต่างกับของแบบ ของปกติหนึ่งโลอ่ะเอาง่ายๆ feel มันต่างกัน อาจทำให้หัวร้อนได้เลยนะ เจ็ด ลดมาทีสามแต้มอ่ะ สามขั้นอ่ะลดลงอ่ะคิดดูดิ ปกติหนึ่งรูมันลดแค่สองใช่ป่ะอย่างมาก ถ้าไม่สวยจริงๆก็ไม่ลดสามขนาดนี้อันนี้แบบอื้อหือเกินไปละ โอเค ดูผมจะมาเสียกิโลคานี้กับไปของพวกนี้มากสักแค่ไหน ไป บวกห้าอยู่เลยถอยลงมันถอยหลังลงแล้วเนี่ย ฮัลโหล สูตรเรามันต้องขังสิวะมันต้องใช้ได้ดิ ขึ้นดิเฮ้ยขึ้นดิ บวกเจ็ดอะ โอเคไม่ติด โอลีติดแน่นอน โคตรติดแน่นอนบ้าบออะไรล่ะ ไอ้เหี้ยเกินไปแล้ว เกินจริง มา บวกแปดไหม ไม่เลยนะ ไม่แม้แต่จะ ปวดหัว นี่เพิ่งเริ่มต้นนะนี่เพิ่งเริ่มต้น มาผมจะให้ดูความเหี้ยมของมันนะ อาวุธสองโล นี่เลยบวกไม่ยอมขึ้นเลยนะฮะ มาไล่ใหม่เราจะไล่ตั้งแต่ต้นเลยฮะ อือ ไม่ไหวเอาฮิโรคาเนะนะฮะ ผมว่าไม่ติด ปลุกแปดแน่นอน นั่นไงว่าละมาละ ขนาดสูตรที่ผมว่ามันแหกซ้ำกันแล้วใส่หินเนี่ยอ่ะดูดิมันจะขึ้นไหม สูตรนี้มันจะใช้กับได้ของสองรัวใช้ได้เปล่า ไม่ขึ้นนะ เอ้ยเกินไปจริงๆว่ะของสองโล โอเค ฝืนสูตรหน่อย ปึ้งมาละบวกเจ็ดมาละ แปดไหม ไม่นะ แปดเถอะขอร้อง มาเราจะกลับแบบ step ปกตินะฮะมิดริวบวกหก กลับมา step เติม ไม่ได้นะต้องโอลีบวกหก โอเคกลับมาละ เป็นไง เป็นไงไม่ ขยับเลยฮัลโหล บวกแปดยังเห็นแค่ครั้งเดียวเองนะเนี่ย โอ้โห แหกหรือบวกสอง เกินไป อ่ะบวกเจ็ดมา รอบ ไปแปดแปดมาแล้ว เก้ามาไหม ขอเก้า ปึ้ง แปดเฮ้ยแปดซ้ำขออีกครั้งหนึ่งถ้าซ้ำอีกครั้งหนึ่งนี่มีโอกาส ติดโอ้โห ลดลงสามขั้นนะทุกคนคิดดูดิ เหี้ยมขนาดไหน ของสองโลเคยติดแค่ครั้งเดียวนะผมตีมา ไม่คิดว่ามันจะเลทขนาดนี้เลยนะเนี่ย มาบวกหก บวกหกไม่ติด ยัดโอลิรัวๆดิลองโอลิรัวๆดิเป็นยังไง มันต้องลองหลายๆสูตรนะฮะ คนเราจะมีแค่สูตรเดียว ไปมาละ มาเฮ้ยโอลิรัวติดว่ะ มาว่ะ ติดไหม มันเกินไปไหมรถที่ละสามขั้นอ่ะ จริงๆนะ อันนี้ผมจะออกจากสูตรตัวเองละ อันนี้เริ่มจะแบบมั่วๆละไม่มีหลักการแล้วตอนเนี้ย ของแบบนี้มันต้อง ดวงล้วนๆเฮ้ยแปดมาว่ะ แปดมาว่ะ ติดไหม เฮ้ยแปดซ้ำแปดซ้ำแปดซ้ำ ขอ ขอติด โอ้ยไม่ติด อ่ะโอลิโอลิมาว่ะโอลิกองนี้ เฮ้ยโอลิกองนี้มันได้ว่ะโอลิรัวๆเลย จัดโอลิรัวๆไปแปด ขอ รอบนึงติดไหม เจ็ดนะ โอลิกองนี้ทำให้ลุ้นมากได้ปะโคตรลุ้นเลยโอลิ หกนะฮะ จังหวะได้ลุ้นนะ มีจังหวะได้ลุ้นอยู่ ขี่ไม่ติด มาละ บวกเจ็ด บวกแปดไหม บวกห้านะฮะ เฮ้ย ติดหน่อยเว้ย บวกหก เป็นไง บวกสี่ ไม่ไหวดันบวกเจ็ดดีกว่านะ เสียเวลา บวกเจ็ดมา กดผิดอีก โอเค มาลุ้นกัน บวกแปดไหม แปดไหม แปดไหม บวกห้านะ โอเค เดี๋ยวถ้าผมดันได้บวกแปดเมื่อไหร่ผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ดันมาบวกแปดละ มาดูกัน ติดบวกเก้าไหม ไม่ได้จริงๆว่ะ จะยากขนาดนี้นะ โอเค เดี๋ยวมารอดูต่อ โอเค ตอนนี้บวกแปดแล้วนะ มาลุ้นไหม ติดไหม เฮ้ย ติดแล้วครับบวกเก้า ตะกี้คลิปตัดนะ ไม่ใช่อะไร จะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะ มาแล้วบวกเก้ามาแล้ว เนี่ย สองลูกบวกเก้า ความเสียหาย โดนไปเท่าไหร่ โอ้ยฮิโรคาเนะจากสี่สิบกว่าเมตรนะ โอลิเกือบหายไปครึ่งหนึ่งอะโอลิ โอเค คลิปนี้ก็เรียบร้อยนะ ตีบวกสองโล สบายสบาย ถือว่ายากนะฮะ สูญเสียเยอะมากเลยรอบนี้ ตีสองโล โอลิครึ่งหนึ่ง แล้วก็ฮิโรคาเนะประมาณสิบกว่าเม็ดได้นะ เสีย แล้วก็มิดเร็ว โดนไปไม่เท่าไหร่มิดเร็ว ไม่ได้ใช้ ส่วนมากจะไปที่โอลิหมดเยอะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จบไปเพียงที่แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ สองโล สองโล